ครับผมอากาศสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มและเอฟทูบูทุกคนครับผมสวัสดีประจำช่วงบ่ายๆครับของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้ทางฟาร์มห้องมาเปิดแบ่งว่าแม่ลูกมีสองโคมนะครับผมมีสองโคมให้เลือกให้ชมกันนะครับอ่าเดี๋ยวเริ่มจากโคมเลยครับนี่แม่ลูกผูครับผมแม่ลูกผูงัวลูกแรกลูกสองประมาณนี้ครับนี่ลูกไส้แดงๆนะครับ เป็นแดงดำเด้อครับบ่ได้แดงแจ๊ดนะครับเป็นแดงดำนี่ส่วนสูงแม่อยู่ร้อยสามสิบเด้อครับผม งวดสดๆเลยครับผมนี่กำลังเรียบหญ้าอยู่ครับ นี่ลูกไส้เพิ่นครับผม ประมาณสี่เดือนนะครับลูกไส้ คมนี่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาทพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกครับผมอ่าผู้ใดมักนะครับกะ โทรมาได้นะครับโทรมาได้นี่ ตัวแม่เพิ่นครับ ต่อไปคมที่สองครับเป็นแม่ลูกเมียนะครับแม่ลูกเมียนี่ ละนี่ครับงัวลูกสามครับผม งัวบ่เกินลูกสามนะครับอ่างไงครับผมโค้งไง ส่วนสูงอยู่ร้อยสามสามร้อยสามห้าครับผม ประกันให้ร้อยสามสามบวกเลยนะครับผม งัวติดจอยยังน้อยซื้อนะครับ งัวขาวเดี๋ยวไพ่เบิ้งลูกกันครับผม จะจูงไปหาลูกไปลูกไป เอามา เอาลูกมา นี่ครับลูกสาวหน่อยเป็นสองเดือนครับผมทรงลูกงามๆเลยครับผม กำลังเล็บหญ้าอยู่นี่ นะครับลูกสาวเพิ่น ออกเท่านะครับออกเท่า นี่ครับผม มันนี่บ่ได้จับผูกไว้ให้เบิ้งนะครับปล่อยเล็บหญ้าเล็บยุ่งอยู่ครับผมจับจูงง่ายครับ งัวเป็นจ่าฝูงมาก่อนครับงัวลูกสาม ลูกสาวเพิ่นครับผมเบิ้ง ทรงลูกงามแห้งครับผมตันจืลือครับ ตันจืลืองัวสองเดือนท่านสูงบันไดนะครับผมแต่ได้เนื้อได้หนังนะครับ ตัวแม่เพิ่น คมนี่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาท เรื่องไหนอยากยกครับมื้อนี้ราคาพิเศษเลยนะครับราคาพิเศษเลยว่าสี่โตครับตัวแม่สามตัวผู้หนึ่งนะครับเอาไปในราคาสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับเนื้อหนังดีๆครับผม ส่งลูกงามๆเอาไปเป็นแม่คอกแม่บอกได้นะครับผมว่าสี่โตสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแหละคือเก่าครับไก่ไก่ซ้ำไหนกะ โทรบอกกันได้นะครับส่งให้ได้เบิร์ดครับผมส่งให้ได้เบิร์ด ฟรีแล้วสองร้อยกิโลนะครับไกลก็นั่นบ่ได้ไกลกันหนาเกียรติห้องกับบ่ได้เก็บเพิ่มดอกครับผม อ่ายืนราคาซอยพ่อพี่น้องนะครับ ลูกผูนะครับ แล้วก็ลูกเมียนะครับผม มาคมใดอยากยกหรืออยากแยกนะครับผมก็ได้เบิดนะครับ ราคาข้อมูลต่างๆผมแจ้งไว้ชัดเจนนะครับผม ก่อนที่ซื้อกับก่อนที่ตัดสินใจกับปรึกษากันดีๆครับผู้ที่ซื้อผู้ที่เลี้ยงให้มักน้ำกันนะครับให้มักน้ำกันมักแล้วโทรมาศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าครับ หรือใครอยากมาเบิ่งตัวจริงครับผู้ใดอยู่ใกล้นะครับของเขาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม เฮามีบริการรถส่งให้ฮอดหมองนะครับผมเก็บเงินหนาคอกเทียเดียว บ่ได้ขอมัดจำก่อนให้มันยุ่งยากนะครับ ไก่ไก่มาได้กับสร้างไปเก็บกันหนาคอกครับ เห็นตัวงัวแล้วนะครับงัวเขาคอเขารักเขามือทันแล้วนะครับปลอดภัยคอยได้จกเงินจ่ายกันครับ บ่ท่านได้เห็นตัวงัวบ่ได้จกเงินออกจากกระเป๋าแม้แต่บาทเดียวนะครับผมอันนี้แม่ลูกเมียนะครับแม่ลูกเมีย เล็บหยาเล็บยุ่งดีครับไม่ต้องห่วงครับผมเบิ่งลูกสาวเพิ่น นะครับ นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มาฝากไว้เท่านี้ครับมาทำกันโทรมาครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าสำหรับมื้อนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมกราบสวัสดีครับ